มาจากสีลมนะ ไม่ได้ พี่มาจากสีลมนะ
สีลม
ไปต่อ
<chuckles> ว่ายังไงเขาตอบว่าไง
ไปเลยไหม ก็สงกรานต์นี่ไง King Power สงกรานต์ อ่ะโฟร์
เป็นไงบ้างครับผมขึ้นรถแห่ลูกขึ้นรถแห่เป็นไงบ้าง
อ่ะเป็นไงบ้างโฟร์อ่ะ
วันนี้เนาะเราได้ขึ้นขบวนแห่เนาะด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะโฟร์
ครับก็ เป็นอ่าบรรยากาศที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตที่อยู่บนรถแห่แล้วก็มีคนแบบว่าฉีดน้ำเนี่ย
เออ
สนุกมากเลยนะผมชอบแบบว่า
เออ
ชอบมากเลยเออชอบชอบ
จ้ะ
เดินมาเป็นไงเอ่ย
อ่ะ
อ่ะ
รู้ไหมรถแห่ที่เราขึ้นเป็นเป็นรถแห่ของภาคไหนยังไง
เอ้าพี่นี่อยู่อยู่ตรงขบวนปะเนี่ย
อยู่ขบวน รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
พี่เกือบทำผมตก
จริงป่ะเนี่ยพี่เหรอพี่ขอโทษด้วยครับผม
รถนะเนี่ย <laughs> หยอก
ปวดเลยเป็นของภาค
อ่ะเรารู้ไหมว่าเป็น
ครับขบวนของเรามีปลาโลมาด้วยเป็นภาคใต้ใช่ก็
ของภาคใต้ อ่า
เออ
ของเราจะเป็นขบวนสุดท้ายใช่ใช่แล้วก็จะมีพี่ๆพี่เจฟพี่เอ่อนางงามพี่ยาย่าอะไรพวกนี้ก็อยู่อยู่ในขบวนนั้นด้วยครับก็สนุกครับแล้วก็มีเป็นบรรยากาศที่เราอยู่บนรถแล้วก็มีแฟนคลับฉีดน้ำเราครับก็สนุกดีครับ
อ่า ไม่บ่อยเนาะสำหรับการขึ้นรถแห่แล้วเต้นอะไรแบบนี้
ไม่เคยเลยไม่ใช่ไม่บ่อย ไม่น่ามีใคร
<chuckles> ครั้งแรก
ได้ทำใช่ครั้งแรกเลยครับ
เออ มันก็ก็เขินเขินยังไงไหม
เออเนี่ย แล้วเราขับรถไปใช่ไหมตั้งแต่อนุสาวรีย์ก็จะมีแฟนคลับก็เป็นแห่เป็นขบวนเลยเต็มไปหมดเลยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีนะเออสนุกดี
เออ เป็นปีแรกของสงกรานต์ที่เปิด
เปิด
เปิดเปิดประสบการณ์ใหม่ของเรา
เปิดประสบการณ์นะครับใช่
ยังไงบ้างครับ
เราสู้แดดแค่ไหนบ้างสู้แดดไหมเมื่อกี้แดดเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกแตด
สู้แดด
สู้แดดสู้แดด
แดดแดดแดดลูกเออ
อ๋อ สู้แดดไหมอ๋อสู้ครับสู้สู้เลย เออไม่ไม่ได้ยินอ่ะ
เรา เราเห็นคลื่นแฟนคลับคลื่นมหาชนที่แบบเออเป็นสงกรานต์แบบ
วิ่งตามเดินตามขบวน
ใช่ใช่
ขบวนเป็นยังไงบ้าง
แดด
ก็เออ
เพราะว่าเราใครฮอตกว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เออ
เรากับแดดใครฮอตกว่ากัน
ฮอตก็แดดก็ผมนี่แหละ
เออ
หยอกหยอก
เออ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ชอบ
อะไรนะ
เปียกหรือยังเปียกหรือยัง
เปียกครับเมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำเอง <laughs> หยอกหยอก
เอาอย่างนี้นะคะ
ถามว่าเปียกไม่นับว่าเปียก
เดี๋ยวเทศกาลนี้ยังมีที่นี่ยังมีอีกหลายวันเดี๋ยวฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาหน่อย
อืม
ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปียกนะครับอาบน้ำไม่พอแล้วอยากจะเปียกอีกนะก็มาสนุกอ่าม่วนหนุกสุขคักนะครับที่ King Power รางน้ำสงกรานต์ Festival นะครับเอาที่มหาสงกรานต์รางน้ำนะครับผมก็จัดขึ้นวันที่ สิบสาม นะครับถึง สิบหก เมษายนนี้นะครับก็มาช็อปมากินกันได้นะครับมีหลายอย่างให้ทำเลยใช่ไหมเพื่อนเจมีไนน์
เออใช่ใช่
อ่า
โอ้เมื่อกี้กะอ่านเลยนะเพื่อน <laughs> เออดีดี
อะไรนะก็อ่านเนี่ยชื่อมันจะได้ชื่อมันจะได้ครบไงกลัวไม่ อ่านไม่ครบไง จ้างมาต้องคุ้ม
อ่ะ
อ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวถามเจมีไนน์ก่อนเลยวันนี้เจมีไนน์เรามาร่วมโชว์หรือว่าเรามา ติ่งใครหรือเปล่าวันนี้ วันนี้เรามาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งพี่เจฟติ่งพี่เจฟ
เรามาติ่งใครหรือเปล่าเหรอ
มาติ่งใครหรือเปล่า
ติ่งติ่งพี่เจฟครับ
เออ
เอ้ยจริงๆตอนนี้พี่เจฟโชว์อยู่แต่เนี่ยมาสัมภาษณ์แต่ก็ได้ยินเสียงดนตรีของพี่เจฟอยู่
เออ
งดงามมากครับงดงามมากแล้วก็มีพี่นนทนนท์ซึ่งเดี๋ยวจะมาตอนเย็นนี้ครับ
อ๋อมีพี่นนทนนท์ด้วย
ถูกต้องแล้วใช่มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่แค่พี่เจฟพี่นนท์มีเยอะมากครับก็อยากให้ทุกคนลองมาดูนะครับที่ King Power นะครับ
แต่อย่างตัวเราเนี่ยตอนนี้คือเราอยากจะไปอยู่หน้าเวทีไหม
อยากครับ ไปได้หรือยังครับ
ยังครับผม
ความมากก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วหนู
อ๋อ
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเกิดพี่ตนเราทันเนี่ยเราจะไปอยู่ดูพี่ตนหน้าเวทีไหม
ดูก่อนครับว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องมีงานต่อใช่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 
อ่าแต่ถ้าไม่มีนี่คือแน่นอนใช่ไหม
แต่ติดตามแน่นอน อะไรนะครับ
ถ้าเกิดไม่มีงานนี่คือแน่นอนตอนนี้อยู่
ติดตามแน่นอนครับติดตามแน่นอนไม่มีงานก็ดูผ่านเอ่อ TikTok ไอ จี อะไรเต็มไปหมดเลยครับ
วันนี้หน้าดูสดชื่นนะได้ขึ้นเวทีกับพี่เจฟ
อ๋ออ๋อน่าดูสดชื่นเหรอครับเอ่อใช้ ใช้ <laughs> เอ่อใช้
ใช้ลิฟต์ อ้าว
ใช่ใช้ product ใช้ product
เขาสัมภาษณ์อยู่เมื่อกี้เงียบเออ อย่าเออมาถามถามต้องให้เกียรติกับเจมีไนน์หน่อยเออเขาพูดอยู่ก็ใจเย็นๆ
โอเค
หมายถึงผมเนี่ย
ไม่มีใครพูดเลยนะ ไม่พูดอยู่เดียว
เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนคลับเขากรี๊ดไง
เมื่อกี้โค้ชจะคุยกับแม่สื่อ
อ่าใช่
อ่ะโอเคสงกรานต์เนอะพวกเราแบบว่า สงกรานต์เนี่ยนอกจากวันนี้แล้วพวกเรามีแผนที่จะไปสาดน้ำที่ไหนบ้างไหมเอ่ย
สาดน้ำที่ไหนล่ะครับ
อืม
ก็ ผมว่าผมอยากไปใช้เวลากับครอบครัวเพราะว่า
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไปแบบว่ากินข้าวไม่ได้ไปไหนมาไหนกับครอบครัวนานแล้วก็เลย วันที่สิบสี่เหมือนเป็นวันครอบครัวมั้งผมก็เลยเออถือโอกาสพาไปเลี้ยงข้าวไปเลี้ยงฉลองดีกว่าพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานก็อาจอาจจะไปหลังจากพรุ่งนี้ถ้าว่างก็จะไป แต่ว่าถ้าสาดน้ำก็เนี่ยเดี๋ยวต้องมีกิจกรรมไม่ได้สาดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว
สาดแน่นอน
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวสาดแฟนคลับเอาแล้วกัน ใครใครไม่ให้สาดก็บอกนะเพราะว่าอยากให้ได้รับอนุญาตก่อนแล้วสาด
อ่าแล้วเจมส์ล่ะเจมส์
เจมาสาดใคร
จะไปสาดน้ำ
อะไรครับ
มีสระน้ำ
ไหมคะ
สาดใคร
ที่ไหนยังไงไหมครับลูก
เดี๋ยวจากที่รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวผมจะสาดแทน
อืม
โอ้สาดโอ้สาดคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ
<laughs> ผมสาดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs>
ก็
เออแป๊บนึงเขาคือแม่ผมสาดไม่สนแม่ใครอยู่แล้วนี่
เขาเรียกว่าสาดไม่สนลูกคุณปู่คุณย่า
เออใช่ เออ
เรียกว่าสาดแม่
ใช่ใช่สาดสาดไม่สนใครทั้งนั้น
แต่ว่าใครเจอเจมส์โฟร์ก็คือสามารถที่จะสาดน้ำได้ฟรี
สาดได้ครับ สาดได้สาดได้ผมอนุญาตให้สาดเลยถ้าสมมติใครเจอผมนะในช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยสามารถสาดได้
ไปเดินที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ในงานตอนนี้สัมภาษณ์ก็สามารถสาดได้นะครับทุกคน
อนุญาตแล้ว ใช่
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ
พร้อมพร้อมพร้อมโดนสาด
ไม่มีน้ำอ๋อพี่สาดมาสิครับ
เอา
ไม่ได้
สาดสาดมาเลยเอาสาดมาเลยเอาผมพอ
ไม่ได้สาดนะโอม
เรามีเรามีไปรดน้ำที่ฐานหรือยังคะ
รดน้ำพี่ถาแล้วครับพี่ถาน่าจะตอนนี้น่าจะหยุดพักอยู่แต่ว่าใช้เวลาพักผ่อนอยู่เดี๋ยวค่อยไปสวัสดีปีใหม่พี่ถา
รู้สึกเหมือนแกล้งน้องแล้วไปนะ แต่ว่าคือช่วงนี้เราแบบว่ามีความแบบคึกคักคึกคักแล้วเห็นเจมีแบบว่าเต้น
เจ็บ
TikTok
อ่า
ผมเต้น TikTok
เต้นเพลงอะไรคุณเต้นเพลงอะไรเมลอนหรือเปล่า
ไม่ใช่เมลอนนี่ก็จะเมลอนอย่างเดียวเลย
เต้นยังไงเมลอน
ก็วันนี้แฟนคลับเขาหลอนหูผมหมดแล้ว
พี่ยังไม่เห็น
แฟนคลับที่เดินมาเมลอนเมลอนเมลอน
เอออะไรเมลอน
เออฟังยัง
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฟังยัง
อะไรครับ
เมลอนฟังหรือยัง
ยังไม่ได้ฟังครับ
ผมผมไม่เคยฟังนะแต่ว่าผมได้ยินประจำเลยอะแต่ว่า
ไหนทำยังไงในลองลอง
เออ
เออพี่ช่างแต่งหน้าเขาจะเปิดให้ฟังตอนที่มาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะอย่างเงี้ย
มันเป็นเพลงเหรอ
เออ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 
เออ ตอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย
เอวดีนะบอสเอวดีนะ
สามารถเต้นโชว์เลยไหม
อ่าได้
เออ
เต้นโชว์ตอนนี้ก็ได้เพราะว่ากำลังอยู่เป็น feel
อยากเต้นเลยใช่ป่ะ
เต้นสิเต้นเลย
แล้วเพื่ออะไรแล้วผมได้อะไรผมได้อะไรจาก
มือดังที่สุด
ที่มือเราที่สุด
เออ
มือดังเลย
อ่า
อ่าโอเคกับเมลอนมา
ไปเลยเพื่อนดู
อ่ะเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
พี่ตบมือกันไม่รู้
แต่ว่านอกจากพี่โฟจะเต้นเมลอนแล้วค่ะเจมส์คะใน TikTok พี่เจมส์ที่เต้นเพลงเกาหลีเนาะเบเบ้
อ๋อเต้นเพลงเกาหลี
อ๋อ Baby Monster
คุณเต้นเพลงอะไร
ชิช ไม่ต้องพูดชิช
อ๋อ อ๋อหมายถึงบอกว่าผมไม่ต้องพูด
อ่ะ ไม่ใช่เพลง
อ๋อ อ๋อเพลงชิ
<laughs> ชิ
อ๋อ เขาเต้นเพลงชิ
ชิ
เดี๋ยวต้องไปสอบแล้ว
คือคือคือตอนนี้คือจะผันเป็น main dance
อ่ะผ่านเป็น main dance เหรอครับเออถ้าเป็นได้ก็อยากเป็นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซีนแรกอาจจะยังไม่ได้ dance เต็มที่เดี๋ยวซีนสองนี่คือเจมีไนน์ dance แน่นอน
<laughs> อาจจะอาจจะลองดูก่อน
แปลว่าคนนี้เตรียมแล้วนะบอกไม่รอแล้วนะ
เอ้ย
แต่คนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามาสาย
รอชิ
dance แล้วเขาจะไปวงการ T-pop แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผม
เขาจะไปแบบเออเป็น
เดี๋ยวผมลุยตลาด T-pop แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปเข้าวงอะไรนะ BUS อะไรเต็ม LYKN อะไรเต็มไปหมดเลย
เอ้ยไม่เข้าดิเข้าอะไรล่ะเข้าไปผมก็ drop ดิ
<laughs>
สู้เขาไม่ได้
แสดงว่าพรุ่งนี้จะไป dance ฉ่ำกับ LYKN
ฮะ
พรุ่งนี้จะ dance ฉ่ำกับ LYKN เลย
อ๋อใช่ครับก็ <laughs> อยู่เวทีเดียวกันนะพวกนี้ใช่ไหมกับ LYKN
ใช่ปะ
ใช่ครับ
เราโพสพี่ถามหน่อยวันก่อนเมื่อตอนต้นเดือนแล้วมันมีดราม่าเนาะที่เราโพสต์ขึ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเรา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 
เอ่อ
ยังไง
ผมว่ามันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะยอมรับ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรการศึกษาอ่าความคิดเห็นของทุกคนนะเพราะว่าผมอะก็ผิดด้วยแหละที่เออไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ดูให้ดีไม่ตรวจเช็คให้ดีอะไรเงี้ยก็เสียใจมากเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้สึกผิดเลยนะไม่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกไม่แล้วไม่ทำอะไรเลยนะผมรู้สึกผิดเลยผม อ่าวันนั้นน่ะผมไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าพิมพ์อะไรลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละจริงๆไม่อยากไม่อยากไม่อยากพูดแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าความหมายแสดงว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันที่รู้สึกผิดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
รู้สึกรู้สึกผิดมากครับผมผมผมยืนยันแล้วผมแบบว่า พูดเสมอว่าเออผมผมสนับสนุนไม่ว่าความรักครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าเออเราไม่ให้เกียรติอ่าเพศอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยผมรู้สึกเสียใจมากเลยนะเพราะว่าผมให้เกียรติพี่ๆทุกคนครับพี่ๆทุกคนน่ารัก
แต่แฟนๆของเราเขาก็ออกมาปกป้องเหมือนกันเพราะว่าจริงๆวันนั้นก็เป็นวันตลกด้วยแล้วก็มันเป็นเทศกาลเหมือนเป็นการเล่นอย่างหนึ่งเนาะแบบนั้น
ต่อ ใช่ ครับใช่ก็ขอบคุณแฟนๆครับ ก็นั่นแหละผมก็รู้แล้วว่าผมทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งหน้าก็จะไม่ทำอีก ขอบคุณมากที่เออบอกกันครับใช่ถ้ามีอะไรบอกผมมาได้เลยด่าผมมาได้เลย อ่ายินดียอมรับเต็มที่เลยครับ ก็แต่ว่าก็อย่าแรงมากนะครับ ยอมรับแรงมาก
โอเคอ่ะโฟร์ทอัปเดตเรื่อง
เออ
อัปเดตเรื่องซีรีส์หน่อย
อัปเดตด้วยครับก็มีซีรีส์ครับ ชื่อว่า My Love Mix Up พระจันทร์มันไก่
เขียนรักด้วยยางลบ
ไม่ใช่ หยอกหยอก
เป็นยังไงบ้างคะเห็น
เป็นไงวะ
ได้ข่าวว่าปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วครับปิดกล้องแล้วพร้อมจะเอ่อเรียกว่าอะไร
อ่า
พร้อมจะตัดต่อแล้ว <laughs> ตัดต่อแล้วด้วยเหรอ
ไม่ตัดต่อไปแล้ว ตัดต่อแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ให้ทุกคนดูแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรอกันแล้วกันนะครับไม่นานเกินรอแน่นอนแล้วก็สนุกอย่างมากแน่นอนครับ
มีโอกาสได้เห็นอะไรยังไงบ้างหรือยัง
ว่ามันจะออกมา
เออมีโอกาสได้เห็นกันบ้างหรือยัง
เออ
เอ่อยังครับ
อ๋อยัง
ยังไม่มีครับ เพราะว่าเราอยากลองดูพร้อมคนดู
แอบลุ้นเหมือนเราเพราะว่าแบบเวลาถ่ายมันก็ถ่ายถ่ายแบบสลับสลับกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่
มันมี spoil อะไรได้บ้างออกมาได้บ้างครับลูก
spoil เหรอ
อืม
มีอะไร spoil บ้างคุณเจมีไนน์
มีเพลงครับ
เออ
มีเพลงเยอะมากๆไม่
อ่าใช่
นี่
แพ้แฟนผมเลย
เออ
ก็เป็นเพลงที่ดีมากๆครับก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันเป็นเพลงที่ผมรู้สึกถูกจริตกับผมมากๆด้วยเพลงหนึ่งแล้วก็อยากให้ทุกคนรอฟังครับเป็น โอ เอส ที ทั้งของผมแล้วก็ทั้งของโฟร์ทเลยครับ
เฮ้ย
ฝากฝากฝากพวกเราหน่อยละกันค่ะฝากทางเราผลงานของเรา
ครับเอ่อก่อนอื่นนะครับฝากงานนี้นะครับอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับม่วนหนุกสุขท้ายนะครับ จะมีถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ ก็จะมีศิลปินมากมายเลย เดี๋ยวจะมีพี่ๆในค่ายเราด้วยนะครับ มาอีก สอง วันครับ ก็ฝากทุกคนด้วยครับ แล้วก็มีซีรีส์ใช่ไหมครับเจมีไนน์ก็ชื่อ My Love Mix Up นะครับ เกียรติรักเรื่องลบตอนนี้น่าจะใกล้ให้ทุกคนได้ดูแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ แล้วก็มีเพลงครับ เพลงใหม่ของพวกเราชื่อเพิ่งออกเลยครับ ชื่อว่าอะไรครับเจมีไนน์
อ้าวของคุณชื่ออะไรครับ
ของผมชื่อโฟร์ทครับ
เออใช่ผมชื่อเจมีไนน์ครับพามอะไรอ่ะ
ล้อเล่น
เพลงสิ
ได้หนึ่งอ่าเจียบกลับบ้านไป
สุดยอด ครับ
ได้
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่เอ่อลงเป็นเพลงแรกของนามศิลปิน Riser Music ครับ
อ่า
ก็ของผมจะเป็นใกล้เกินครับ Too Close to Handle ครับของคุณเป็นอะไรครับ
ใช่ผมเป็น
คุณเป็นอะไร <laughs> ของคุณเป็นเพลงอะไร
<laughs> ผมผมตอบไม่ถูก เออผมผมชื่อเพลงว่า Candidate นะครับเทคะแนนก็สามารถฟังได้ที่ YouTube นะครับ Riser Music เลยครับ ฝากด้วยครับ
นะครับ
บ๊ายบายเที่ยวสงกรานต์อย่างปลอดภัยนะครับทุกคน ขอให้มีความสุขนะครับสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนนะครับ
มีความสุขสงกรานต์นะครับลูกแฮปปี้สงกรานต์
สวัสดีครับ
อ่ะหนูอินเตอร์ก่อนลูก
นะ
ไล่ไปเลยไล่จากฝั่งนี้เลยนะ
เฮ้ยคนนั้นก็เป็นใครอะครับ
ดาราเดลี่ค่ะดาราเดลี่